กำลังหาอนิเมะ romcom สบายๆอยู่หรือเปล่า เคยเห็นซีนนี้หรือเปล่าล่ะ
堀先輩はこの人のどこが好きなんですか？
すぐにはちょっと出てこないけど。
すぐには出てこないの？俺のだ。
หรือว่าซีนนี้ สงสัยแล้วล่ะสิว่าอนิเมะเรื่องนี้คือเรื่องอะไร สวัสดีครับ BesttoET อีกเช่นเคยนะครับ ดูเป็นคุยในวันนี้อยู่กับอนิเมะเรื่อง Horimiya สาวมั่นกับนายมืดมน อนิเมะ romcom ที่จะทำให้เราได้สนุกไปกับความเพี้ยน และใจเต้นปนอมยิ้มไปกับความโรแมนติก เพื่อไม่ให้เสียเวลาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ คำเตือน ถ้าจากนี้จะมี spoil หากใครไม่อยากโดน spoil ขอให้ข้ามคลิปนี้ไปก่อนเลยนะครับ ส่วนใครพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย โฮริเคียวโกะสาวสวยประจำโรงเรียนที่ต่อหน้าเพื่อนๆ เธอคือสาวฮอตเรียนเก่งของห้อง แต่เมื่ออยู่บ้าน เธอเป็นแม่บ้านและคอยดูแลน้องชายแทนพ่อแม่ที่ไม่ค่อยอยู่ด้วย จนวันที่น้องชายกลับบ้านมาพร้อมกับเลือดกำเดาไหล และมีหนุ่มหล่อแปลกหน้าพามาส่ง พอได้คุยกัน จึงได้รู้ว่าเขาคือ Miyamura เพื่อนในห้องที่มักจะดูมืดมนอยู่ตลอดเวลา ทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของทั้งคู่ ที่ได้ค่อยๆใช้เวลาด้วยกัน จนเริ่มสนิทสนมกันมากกว่าคนแปลกหน้า ผ่านด้านที่ไม่มีใครในโรงเรียนเคยเห็นกันมาก่อนของทั้งคู่ Horimiya คืออนิเมะ romcom ที่แตกต่างจากอนิเมะเรื่องอื่นในแนวเดียวกัน ที่จัดเต็มทั้งใน part ความฮาและ part ความหวานของทั้งคู่หลักและคู่รอง และไม่พยายามเน้นในการเล่าให้คนดูลุ้นไปกับการพัฒนาความสัมพันธ์ของคู่หลัก เพื่อที่จะได้ดูในมุมมองของคู่รักคู่หนึ่งแทนซะมากกว่า ตัวละครในเรื่องมีความฮาเพี้ยนๆที่ไม่ได้ดูโอเวอร์หลุดโลกจนเกินไป ยังคงมีความเป็นการ์ตูนชีวิตวัยเรียนทั่วไปอยู่ และมุกแต่ละครั้งที่เล่าออกมาก็ไหลลื่นได้ดีมากๆ อย่างตอนที่โฮริพยายามถามชื่อจริงของ Miyamura
宮村、今日の体育ってさ。
確か合同だよ。ん？
誰か一人ぐらい名前で呼べよ。使えないわね。
うわあ、堀さんが覗いてる。堀さん？
トール、いいところに。宮村のことでちょっと聞きたい。
宮村の？俺、今振られて傷心中。
ちょ、使えね
หรือตอนที่ Miyamura ต้องทำตัวเป็นแบดบอยใส่โฮริ
え。あ、ねえねえ、そういえばさ。
誰に向かって口聞いてんだこのドアホが。
お。
いちいち慣れ慣れしいんだよ、黙ってろ。え？
あ、堀さん、俺もう嫌だからね。怒鳴るのはこれっきりで。堀さん、俺、わかんねえ。
อีกทั้ง part ความหวานก็ใส่มาให้เราได้ใจฟูเรื่อยๆ อย่างซีนขโมยลูกอม
何それ、何味？
え、粘土？
粘土？
まずい。あれ？
ได้เห็นซีนพวกนี้ทีไรก็รู้สึกใจเต้นแรงทุกครั้งเลย รู้สึกหัวใจนุบนิบทุกครั้งที่ได้ดู ถึงแม้ความหวานที่ใส่มาจะไม่ได้หวานมากในระดับเดียวกับอนิเมะเรื่องอื่นๆในแนวเดียวกัน แต่ก็ออกไปทางหวานละมุนละมุน อบอุ่นในความสัมพันธ์ ซึ่งนั่นเลยเป็นเหมือนจุดแข็งที่เหมือนกับความสัมพันธ์ของคู่รักทั่วๆไปคู่หนึ่งในชีวิตประจำวันซะมากกว่า ที่จะคอย support และเติมเต็มซึ่งกันและกันในทุกๆวัน พาร์ทดราม่าก็มีใส่มาบ้างเล็กน้อย เพราะอนิเมะพยายามชูประเด็นการไม่ตีค่าใครจากภายนอก และใส่มาได้รู้สึกจุกท้องอยู่บ้างเหมือนกัน อย่าง part ที่ซากุระอกหัก
さくら。
あ、私帰るね。掃除手伝えなくてごめん。
いや、さくら。あ、ちょ、さ、なんかあったんじゃないかって。
別に何もないの。告白する前に振られちゃった。そんだけ。そんだけ。
マジでバカだな。頭が悪い。さくらを選ばないなんてどこの男だ、そいつは。退学者だ。だろ？同級生が声を上げて泣くところなんて初めて見た。誰も悪くないから辛いんだな。
ซึ่งก็น่าเสียดายที่ใส่มาน้อยมากๆ และรู้สึกว่าดีแล้วแหละ ที่ไม่ใส่มาเยอะกว่านี้ เพราะธีมอนิเมะไม่ได้มีความเข้มข้นถึงขนาดนั้น เป็นอนิเมะสไตล์ชิลๆมากกว่า และการที่ตัวละครมีค่อนข้างเยอะ เลยทำให้เราไม่ได้มีมิติของเรื่องแค่จากคู่หลักเพียงอย่างเดียว อีกทั้งยังกระจายบทของแต่ละคนออกมาได้สนุก หลากหลาย และนำเสนอมุมมองที่ต่างคนต่างไม่สร้างความเกลียดชัง ต่อเพื่อนคนใดคนหนึ่ง แม้ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่เห็นต่างกันมากแค่ไหนก็ตาม แต่ก็อาจจะไม่ได้มีเยอะมาก กระจายอย่างละนิดละหน่อย ให้แต่ละคนได้มีช่วงเวลาของตัวเอง เพราะไม่งั้น airtime ของคู่หลักก็จะไม่พอ เลยอาจจะมีส่วนที่น่าเสียดาย และอยากเห็นมากกว่านี้อยู่บ้างเหมือนกัน ส่วนที่จะไม่ชอบเลยคงเป็นการลำดับเรื่องที่มีความสเปะสปะไปสักหน่อยของอนิเมะ เพราะความยากจากที่มังงะ original เป็นมังงะรายสัปดาห์ที่ไม่ได้เน้นความต่อเนื่องมากนัก เลยมีลำดับเรื่องที่ดูไปแล้วรู้สึกประหลาดและทำให้แอบรู้สึกสะดุดไปบ้างเวลาดู แต่ว่าส่วนนี้ในซีซั่นเสริม Horimiya piece ได้แก้ตัวและลำดับเรื่องออกมาได้ดีมากขึ้น และช่วยให้รู้สึกครบรสมากยิ่งขึ้นจากซีซั่นแรก กับอีกส่วนที่รู้สึกไม่ค่อยชอบคือตัว Opening มันดูไม่ค่อยเป็นเนื้อเดียวกับธีมเรื่องเท่าไหร่ มันให้ความรู้สึกว่าเป็นอนิเมะที่ดูดราม่าโรแมนต์หนักๆมากกว่าเป็น romcom รู้สึกเหมือนเขาไม่ค่อยใส่ใจตัว OP กับ ED เท่าไหร่ เพราะถ้าใครไม่เคยดูไม่เคยรู้จักมาก่อนแล้วเปิดมาเจอแบบนี้ แต่ไม่ต้องการดูแนวเนื้อหาที่มีดราม่าหนักๆ คงปิดหนีไปเลยเหมือนกัน โดยรวมแล้วและโดยส่วนตัว Horimiya เป็นการ์ตูนเรื่องโปรดของผมในช่วง 2-3 ปีมานี้เลย ทั้งการยิงมุกและลายเส้นในมังงะช่วงระยะหลัง เป็นอะไรที่ถูกจริตผมมากๆ ความหวานๆของโฮริซังและ Miyamura คุงเอง ก็เป็นส่วนที่ผมอินมากๆเหมือนกัน ดูไปก็ตัวบิดไป เป็นอนิเมะฮีลใจที่ช่วยให้ผมรู้สึกมีความสุขทุกทีที่รู้สึกเหนื่อยมาทั้งอาทิตย์ ขอแนะนำสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูโดยตอนนี้มี Horimiya ทั้งหมด 2 ซีซั่น โดยซีซั่นล่าสุดไม่ได้เป็นซีซั่น 2 แต่เป็นการเอาส่วนที่ไม่ได้มีการเล่าในมังงะจากซีซั่น 1 มาเล่าเพิ่มเติม หรือถ้าเป็นมังงะก็มีการตีพิมพ์แปลไทยถึงเล่ม 16 ส่วนญี่ปุ่นตอนนี้มีถึงเล่ม 17 ไปหาอ่านหาอุดหนุนกันได้นะครับ เพื่อนๆที่ดู Horimiya แล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ลองมาแชร์คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ผมมีความคิดเห็นเพียงเท่านี้ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ผม BesttoET มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมมาจนถึงตอนนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ